ไม่นะครับ
บ้าไปตามข่าวลือข่าวคมว่าที่ก็ปล่อยข่าวกัน แต่ก็ดีอย่าง เขาเรียกว่าได้กลับมาถิ่นเกิดบ้านเกิดเคยเกิดเคยตาย หลายภพหลายชาติที่เราเกิดเคยเกิดเกิดเคยตายแถวนี้แหละ ในแถบนี้แหละ มันก็จึงได้มา นั่นสัญญาเก่ามันมีเขาเรียกสัญญาเก่า ใจดวงนี้แหละมันเคยไปอยู่ในร่าง ชุดก่อนนู่นไอ้ร่างก่อนก็เป็นกระดูกเป็นขี้เถ้ากันหมดแล้ว แต่ใจดวงนี้ไปมีร่างใหม่ไปเกิดที่นู่นมันเลยกลับมาที่นี่อีก เห็นไหมนะเนี่ย พูดไปเรื่องอะไรจัน นะ อยากเอามาเห็นจังเลยที่จะพาไปกองไปดูกองกระดูกกองโตเนี่ยนะ กองกระดูกก็เกิดเคยตายที่ไหนเนาะ แต่มันเสื่อมสลายตัวไปแหละเขามากระดูกเฉยๆครั้นนั่นก็เลยเป็นที่เกิดที่ตายของสังขารร่างกาย นะ ที่เกิดที่นอนเกิดที่นอนตายของสังขาร แต่ใจดวงนี้เป็นบุญและบาปไปเกิดภพนู้นภพนี้เกิด ชาติโน้นชาตินี้ไปเรื่อยได้ไปนะ แต่คนที่เสียทรัพย์ก็คือตุ๊กตา นะ เสียเงินหลวงพ่อก็มากินฟรีนอนฟรีแล้วที่นี่นะ
หาไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
นะ
เป็นประโยชน์มากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จิตได้สบายใจเนาะ จิตได้สบายใจนะเขาเรียกว่าได้บุญ นี่แหละผู้มีญาณผู้มีทรัพย์มากก็ช่วยสัตว์โลกได้มาก ผู้มีทรัพย์น้อยก็ช่วยอะไรไม่ได้แม้แต่ตัวเองช่วยไม่ได้ ไม่มีทรัพย์ นั่นแหละอยากไปไหนนะก็เหมือนผู้มีบุญมาก อยากไปไหนผู้อยากไปสวรรค์ไปนรกไปนิพพาน ก็บุญพาไปนี่นะแล้วมีผู้มีทรัพย์มากไปถึงเมืองนอกเมืองนา ไปได้ทุกสถานที่มันไปทั่วโลกก็ได้คนมีทรัพย์ อยากไปไหนอ่ะ นี่ท่านเรียกว่าบุญเป็นที่พึ่งทางใจของเรา นะนี่แหละ ไม่ใช่ไปตรวจมันอ้อนวอนอย่างที่ว่าอดอ้อนวอนมันได้มันนะ นั่นเขาว่ากิเลสอยู่ในหัวใจนะมันอยู่ใน สถานที่ต่างๆมาแหละนะ นี่นะอย่างว่านะเนาะ คนมันไปที่ไหนก็ตรวจกันไปนะแต่ก็ดี คนที่เขาได้เงินรวยเงินกับคนที่เขาจัดทัวร์คนที่ได้อีกทีนึงก็กับพวกเราไปซื้อของเขาไปเที่ยวสถานที่เขาเขาก็ได้เงินได้ทองจากเรา มีคนละมนุษย์อุดหนุนจุนเจือกันช่วยเหลือกัน คนที่มีทรัพย์มากก็ช่วยคนที่มีทรัพย์น้อย นี่แม่นะ เป็นอย่างไร เป็นทางเดินของพวกเรานะ ที่ทำเอานะแต่เวลานั่งพยายาม อย่าให้มันไอขึ้นมาได้ นะ ประจำอยู่วัดหลวงพ่อเหมือนกันนะ ไปนั่งไหมเวลามันไม่สวดมันไม่นั่งภาวนาทำไมมันไม่ไอนะ พอนั่งปั๊บ <coughs> เนี่ยแค่นี้ก็เอานะ มันรู้กันนะมันแค่นี้ก็เอานะ นะ อุ้ยทำไมเป็นไปได้ เวลานั่งเฉยให้มันไอมันก็ไม่ไอนะให้มันคันคอก็ไม่คันนะ ก็เวลามันนั่งเฉยๆไม่ไอเลยนะนั่นท่านเรื่องกิเลส
ไม่อ่าน
หลวงพ่อเคยเป็น
อยู่ในห้อง
นั่งอยู่ดีๆนี่แหละมันโอ้โหเรานั่งภาวนาคัน
แต่
เฮ้ยมึงมาจากไหนน้ำลายเหมือนกัน มึงมาจากไหนเวลามึงไม่นั่งทำไมไม่มีไอน้ำลายทำไมมี เวลากูนั่งน้ำลายไหลอยู่อยู่ ต้องกลืนนะแอะแอะแอะ ไอ้กลัวคนข้างๆเขาได้ยินก็กลัวเขาได้ยินนะก็จะรำคาญ ก็กั้นใจนะ กั้นไปกั้นมาน้ำลายเต็มปากเลยกลืนไปเลยนะ โอ้กินน้ำลายตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรบอกงี้นะ ถ้าเป็นคนอื่นกูอ้วกแน่อ้วกแน่หนูเนี่ย นี่เป็นของมึงมึงกลืนเลยกับมึงเนาะ มึงอ้วกไหมนั่น สู้ไหม ผ่านได้นะ แล้วก็ผ่านได้นั่นเริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ๆนะ เป็นอย่างนั้นแหละโอ้โหตอนยังไม่นั่งเลยนะ ไม่คันคอคอก็ไม่คันนะไอ้พวกไรก็ไม่แต่หน้านะ นั่งสบายไปประมาณถึง10หรือ20 30ที่เอาแล้วทีนี้ ไต่ยิบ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 โอ้ยคันกูจะเกาดิอยากเกาดิอย่างเงี้ยนะ กดไปกับมือลูกมือ มีแรงมันนะสบายไปถึง5 นาทีเอาอีกแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นเอาลูกอีกโอ้กูนี่มัน ลิงมันเกาหมัดเกาเมนนี่หว่าหมาเกา หมาเกาขี้เลื่อนโอ้ยไม่ตายกับหมาเกาขี้เลื่อน
มันคันจริงนะ เป็นผมก็เป็นกันนะ
ทีนี้เอา
คัน
คันนี้มึงตันเลยเอาที่ว่า
ปล่อยมันไป
แล้วมันยึดเอาตรงที่ว่าเอาทำมึงตายแล้วมึงคันไหม มึงคันไหมแต่มึงตาย เนี่ย เนี่ยนั่งอยู่มึงร้อนเนี่ยเวลามึงร้อนหน่อยนะถ้ามึงตายแล้วเขาไฟเผามึงร้อนไหม นั่นเนี่ยถามมันนี่สอนมันนี่สอนใจถ้ามึงตายแล้วไฟมาเผามึงจะบ่นว่ามึงร้อนไหม มึงสู้ได้ไหมแค่นี้มึงสู้ร้อนไม่ได้มึงตายไปเลยนะ กิเลสทั้งนั้นเนี่ยถ้าผ่านแล้วเนี่ยสบายของเรานะ นั่น ถ้าผ่านจะได้นะจึงรู้จึงเห็นได้นะ หลวงพ่อตัวนี้ ทำมาสอน หมู่สอนเพื่อนสอนคณะญาติโยมนะนั่นเราตายเกิดใหม่หลวงพ่อตายเกิดใหม่นั่นแหละ นะคิดว่าภพนี้ชาตินี้จบแล้วไม่เหลือเป็นคนอีกแล้วตายแน่นอนนะ เพราะลมมันหยุดแล้วเนี่ยนะ ลมจะออกก็ออกจะเข้าเพราะอะไรเพราะไม่มีแรงจะช่วยตัวเองหายใจ ท่านเรียกว่าหมดแรง หมดแรงช่วยตัวเองหายใจนั่นแหละคนจะตายเป็นอย่างนั้น นี่จิตไปอยู่ตรงไหนแล้วไปตรงนั้นเลยนะ ถ้าสติขาดจิตปึ้งไปเลยไปเลยนะ หาที่อยู่อาศัยใหม่จิตเราเนี่ย นะเพราะมันคิดไม่เป็นถ้าคนคิดเป็นบุญที่สร้างมาคิดถึงบุญปั๊บทันที บุญก็ปรากฏให้เราเห็นนะบุญก็พาไปนะ เป็นอะไรคนเรานะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงคิดถึงบุญ นั่งภาวนาก่อนอย่าภาวนาเนี่ย ทบทวนศีลเราครบหรือยังวันนี้ คิดดูเนี่ยนะศีลแปดเราครบแล้ว ศีลแปดเราครบเนี่ยเพราะเราถือศีลแปดมันต้องครบแน่นอนเลยนะ มันสบายใจมันไหนครบเลยเนี่ย นั่นสบายใจ เราไม่ล่วงละเมิด ศีลทั้งแปดข้อข้อห้ามทั้ง นี่เรามาเพื่ออะไรเนี่ย มาต่อสู้กับทุกขเวทนา ต่อสู้กับนิวรณ์ความหิวโหย ผ่านไหมนะถามเองผ่านแน่นะ กินข้าวมื้อเดียวฉันไม่เดียวก็อยู่ได้นะนอกจากฉันกาแฟบ้าง ฉันน้ำบ้างก็อยู่ได้นั่นแหละ มันไม่ตายนะเนาะ อยู่อะไรเนี่ยเขาเลย ไม่ปล่อยใจไปตามกิเลสเขาเลยมาฝึกใจเรานั่นแหละ มันถึงขั้นเราก็สบายมันนะ เขาเรียกว่า ฝึกไปมาไปมามันชำนาญมันชำนาญคล่องตัว มันก็อยู่ได้นั่นแหละ บอกให้ฝืนถ้าจะไอก็กั้นกลืนน้ำลายเลย กลืนน้ำลายกลืนกลืนน้ำลายกลืนน้ำลาย นะอับอึบอับอับอยู่นี่แหละนะทุรนทุรายอย่างนั้นแหละนะ มันทุรนทุรายอยู่เราเนี่ย ดูมันนั่งไม่ต้องไปจับตัวมันไม่ต้องไปจับตัวอย่างนี้ ต้องคันมันคันไปมันตายเราคันดูหน่อยนะ เป็นทุกทีนะที่วัดเราทุกคนทุกเที่ยวเลยนะ ไม่รู้เป็นยังไงนะ ที่วัดในวัดเรา เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยนะ นั่งไปถึง10 นาที5 นาทีเนี่ย ไอ้ปลาเนี่ยไอ้ปลาเนี่ยนี่ ปลาปลานี่
เสียงตอบรับ
ไปเอา มันรับกันดีแท้เนาะ นี่ก็เรื่องกิเลสหารู้ไหมว่าทำลายคนอื่นเขาแล้วเป็นบาปเป็นกรรมด้วย กรรมนะ บาปกรรมนั่นนะ ทำเสียงรบกวนคนอื่นเขา นั่นแหละเป็นไปทำสู้มันแต่เขายังนั่งได้เขาเงียบได้ เขายังไม่ขยับตัวแล้วเขายังไม่ไอ เอ๊ะเขาคนเราก็คนนี่คิดเอาตัวนี้ใส่เนี่ย นี่แหละ เขาก็คนเราก็คนทำไมเราจะทำไม่ได้ เขาไม่ใช่แมวที่ไหนเนี่ยนะ เราก็คนนะเราใช่ลิงเนี่ยเนาะ โอ้ นี่แหละสู้มาตรงนี้แหละนะอย่าให้เสียชื่อ นะ เสียชื่อไม่ได้นะทุกคนเนี่ยนะ ไม่ได้เสียคือชื่อนะ ก็อยากจะไอเหมือนกันนะเสียงจังเนี่ยคนหนึ่งอยากตามมันกันนะ ไม่อยากตามมันกันจะกัดอยู่นะ อยากทำให้มันกั้นไว้อยู่เนาะ โอ้ นี่ท่านเรียกว่ากิเลสมันแหลมคมอุบายมันเก่งมากแยบยลมากเรารู้ไม่ทันนั่นแหละ นี่ก็จะนำฝึกมันให้ได้นั่นแหละ แล้วก็ฝึกความอดทนนี่เขาฝึกความอดทนนั่นเอง ต่อสู้กับ ทุกขเวทนาต่างๆที่มีในหัวใจในร่างกายเราเนี่ย นะแล้วก็เป็นสู้มันได้กับแพ้มันนะ มันจะเป็นเขาเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีความเพียรสิ่งที่เราไม่ปรารถนาก็จะได้ก็รู้เองเห็นเองเป็นเอง นะจะเป็นของมันเอง ขึ้นภายในใจเราเนี่ยจะรู้เป็นภายในใจของเรา เราเกิดอะไรเราก็รู้ภายในน่ะดีหรือไม่ดีเราก็รู้แก่ใจเรานะทุกอย่าง นะมันจะก้าวหน้าหรือจะถอยหลังก็รู้แก่ใจเราการปฏิบัติธรรมนะ มีความโกรธโมโหฉุนเฉียวก็รู้มันเอง กำจัดของมันเองนั่นแหละนะ นี่ก็เราสู้ก็ต่อสู้กับนิวรณ์นะพวกเรา เมื่อคืนนี้ก็ไม่หลับกันหลายคน นะ อยู่สว่างกันหลายคนนะเมื่อคืนนี้ ขึ้นรถก็หลับไปไม่เป็นไรนะ เพราะเวลาหลับโชเฟอร์ขับให้เราหลับไปนี่นะ กลางคืนก็ต่อสู้กับนิวรณ์เนี่ยนี่เขาเรียกเวลามันสงบเพราะมันมีคนฟุ้งซ่าน เราทำได้ หรือแต่อยากเดินก็เดินแทนนี่ก็ได้ ถ้าอยากเดินเนี่ยนะเขาคงไม่ว่าหรอกมั้งนะ
อ๋อเดินได้
เขาเดินจงกรม
ข้างล่างนี่แหละครับ
เดี๋ยวจะเป็นยามให้เขาด้วย นะเป็นยามให้เขาอย่างดีเลยนะ
เออขอบคุณมาก
ขอบคุณแน่นะ นั่นอย่างดีเลย
อะไรก็มาเป็นยากันเถอะ
นะ นั่นแหละ ถ้ามันปวดมันเมื่อยขึ้นไปนั่งภาวนาลงลงมาเดิน